สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผม Q Taymee นะครับ หลังจากทำคลิปแกะกล่อง Samsung Galaxy เอส สิบ Plus ไปนะครับ หนึ่งอย่างเลยที่หลายคนเรียกร้องให้รีวิว แล้วก็กำลังตามหากันอยู่ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Samsung Wireless Battery Pack หรือว่าเป็นแบตสำรองที่สามารถชาร์จแบบไร้สายได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มากับความจุ หมื่น มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถปล่อย Wireless Charge ได้ที่ไฟ สิบห้า วัตต์ ก็เป็น Fast Charge นั่นเอง หน้าตาเจ้าตัวเครื่องก็ดูมินิมอลมากเลยนะครับ รอบๆเครื่องนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ตรงที่สำหรับ Wireless Charge เนี่ยก็จะมีวัสดุเหมือนยางครับ เพื่อกันลื่นนั่นเอง ส่วนพอร์ตเองก็มี ยู เอส บี ธรรมดานะครับสำหรับชาร์จโดยการใช้สาย ส่วนเวลาจะชาร์จกลับเข้าไปในเครื่องเนี่ยก็ต้องใช้ ยู เอส บี ซี ที่มากับ Samsung Galaxy เอส สิบ นะครับ หรือจะใช้สายในกล่องก็มีแถมมาให้ด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้ จะมีไฟแจ้งสถานะความจุของแบตเตอรี่อยู่นะครับ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีไฟ สี่ ดวงด้วยกันก็ตกดวงละ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ ก็ชาร์จให้เต็ม สี่ ดวงเลย พอเต็มแล้วเนี่ยไฟมันก็จะขึ้น สี่ ดวงค้างไว้ ก็แปลว่าคุณสามารถถอดปลั๊กได้ละ ลอง test ชาร์จดูนะครับ กับ Samsung Galaxy เอส สิบ Plus ของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับ ก็ชาร์จง่ายๆนะครับ แค่เอาตัวเครื่องมาวางไว้บนเจ้า power bank ชาร์จไร้สายตัวนี้ แล้วก็กดปุ่มด้านข้างนี้หนึ่งทีครับ ก็จะทำงานทันที อันนี้ผมลองชาร์จจากแบตเตอรี่แบบศูนย์เลย ปล่อยเครื่องดับเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ลองจับเวลาดูครับ ผ่านไป สิบห้า นาทีนะครับ แบตเตอรี่ขึ้นมาอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ สอง ชั่วโมงผ่านไปครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มาเต็มร้อยที่ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ อ้าว ก็ถือว่าใช้เวลาก็พอสมควร แต่ว่าในชีวิตจริงเราคงไม่ได้เอา power bank มาชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ถึงร้อย เท่าไหร่ เอาไว้พกชาร์จระหว่างวันน่าจะดีกว่า แต่พอชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยมาเช็คแบตเตอรี่ดูนะครับ ปรากฏว่าเหลือแบตเตอรี่ไฟแค่ช่องเดียวนะครับ หมายความว่าเหลือแบตอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไม่มากไปกว่านั้นนะครับ ก็เลยงงเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วน่าจะชาร์จเจ้า Galaxy เอส สิบ Plus ได้ถึง สอง ครั้งด้วยกัน อันนี้ก็ลอง test ดูนะครับ แต่ในชีวิตจริงผมเองก็เอาไว้เติมระหว่างวันมากกว่านะครับ ในการชาร์จระยะสั้นๆ แล้วก็ใช้งานต่อ ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีในการเติมระยะสั้นนะครับ แล้วก็มีความจุถึง หมื่น มิลลิแอมป์ซึ่งก็ เอ๊ะ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่ออาจจะเป็นการชาร์จแรกๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคงต้องกระตุ้นไฟกันอีกสักทีนึง อ้าว รีวิวกันให้ดูคร่าวๆสำหรับตัวนี้ Samsung Wireless Battery Pack นะครับ กับแบตเตอรี่สำรองชาร์จแบบไร้สายได้ก็คู่ควรกับ Samsung Galaxy เอส สิบ Series จริงๆครับ แล้วก็สามารถชาร์จไร้สายกับสมาร์ทโฟนตัวอื่นหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่รองรับฉี Wireless Charging ด้วยนะครับ อ่ะ ก็เอาไปใช้กันมูลค่า หนึ่งพั พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เห็นคนในเน็ตกำลังตามหากันให้ควักเลยนะครับ เชื่อว่าวางขายเมื่อไหร่หลายคนโดนแน่นอน ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทางด้านล่างเลยนะครับ และเดี๋ยวติดตามให้ดีกับการรีวิว Samsung Galaxy เอส สิบ Plus ของ Q ด้วยละกัน ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันไปแล้ว สวัสดีครับ